ถ้าหากเราจะพูดถึงความซวยของแต่ละคนเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันไป เช่นวันหนึ่งเราจะชนรถชาวบ้านเขา หรือไม่ก็ยืนอยู่ถนนเฉยๆเนี่ยแล้วมีป้าที่ไหนไม่รู้มาด่าเราไอ้นี่ประสบการณ์ตรงผมเลย หรือไม่ก็ไปจีบแฟนชาวบ้านที่ไหนไม่รู้ แล้วจู่ๆผัวเขามาต่อยทั้งนั้น แต่หากพูดถึงคนที่ซวยสุดๆ จนถึงขนาดที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอยากเอาไปอยู่ด้วย แต่เทวดาประจำตัวเนี่ย up strength เก้าสิบเก้า แล้วบอกว่ากูไม่ให้มันไป ก็นึกถึงนายคนนี้แหละครับผม Frane Selak อยู่กับผมครับผม วงเล่าที่กลับมาแล้วครับ จ้า Frane Selak โดยประวัติเนี่ยชายคนนี้เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในครอบครัวชนชั้นกลางของโครเอเชีย โดย Frane Selak เนี่ยมีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีในโรงเรียนแห่งหนึ่งณกรุงเซกรับ โดยใน Frane Selak เนี่ยเป็นครูดนตรีเว้ย และใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับคนปกติทั่วไปนี่แหละครับผม แต่สิ่งที่เขาเจอเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่อยากจะเจอแบบสุดๆนะครับ นั่นก็คือความซวยครับผม ซวยจากอุบัติเหตุหลายๆอย่างที่แบบ แบบว่าอีกนิดเดียวอ่ะก็ตายแล้วอ่ะ แต่เขารอดทุกครั้งวันนี้ครับวงเล่าจะพูดถึง Frane Selak ว่าเขาเจออะไรกันบ้าง วันนี้มาชมกันเลยครับ อย่างเหตุการณ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสอง ต้นเดือนมกราคม ตอนเช้าในฤดูหนาว เฟรนจะต้องนั่งรถไฟจากเมืองซาราเยโวไปยังเมืองดูบรอฟนิก ในขณะที่เขานั่งรถไฟไปเฉียวๆอยู่นั่นเอง ตอนนั้นเฟรนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอาการสั่นแปลกๆ โดยเฟรนมองไปรอบๆ ไปยังโบกี้ผู้โดยสารทุกคนนั้นกำลังนอนแซบๆในช่วงฤดูหนาวอยู่ จากนั้นเองก็ได้ยินเสียงเอียดเกิดขึ้น เกิดหยังขึ้นวะ ตามมาด้วยเสียงลมแหวกอากาศทำให้ผู้โดยสารที่กำลังเฝ้าพระอินทร์อยู่นั้น ตื่นขึ้นมาจากการหลับครั้งนั้น โดยแฟรนได้เล่าว่าทางด้านหน้าของตู้รถไฟนั้นแทนที่จะเป็นรางเว้ย ตอนนั้นกลับกลายเป็นภาพของแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง พูดสั้นๆง่ายๆครับ ตอนนั้นรถไฟโบกี้ของเขากำลังล่วงลงสู่หน้าผาสูง หลังจากรถไฟตกลงน้ำดังต้ม โดยตอนนั้นใครเห็นก็ว่าตายไปทั้งโบกี้แน่ๆ แต่แฟนกระเสือกกระสนออกจากตู้โบกี้จากทางหน้าต่าง โดยได้รวบรวมเฮือกสุดท้ายและสติของเขากระเสือกกระสนและรอดชีวิตมาได้ โดยทั้งๆที่ว่าตอนนั้นอ่ะเขาชาไปทั้งตัว โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด สิบเจ็ด คนเสียชีวิตทั้งหมด เฟรนรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว และได้รับอาการบาดเจ็บคือแขนหักและมีสภาพตัวเย็นในขณะนั้น หลังจากที่รักษาตัวเสร็จทุกๆคนเนี่ยรวมถึงเด็กๆต่างก็ดีใจที่เขารอดชีวิตมาได้ จากเหตุการณ์รถไฟครั้งนั้นทำให้เขาเนี่ยเป็นโรคกลัวรถไฟขึ้นมาเลยล่ะครับ ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาในเวลานั้นเลยนะครับผม เมื่อในปี หนึ่งเเก้าหกสาม เดือนธันวาคม Frane Selak จะต้องรีบกลับไปหาแม่ของเขาที่กำลังป่วยหนักทำให้เฟรนจะต้องจองตั๋วขึ้นบินกลับบ้าน แต่ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงวันหยุดปีใหม่ทำให้ที่นั่งเครื่องบินนั้นเต็มหมด ด้วยตอนนั้นเองแม่ของเขากำลังป่วยหนัก รวมถึงตอนนั้นน่ะเขายังไม่เคยขึ้นเครื่องบินแท้ๆ ทั้งๆที่ว่ารู้อยู่แก่ใจว่ามีเหตุการณ์เครื่องบินตกบ่อยมากในช่วงปีนั้น แต่ไม่สนเว้ยเอาเงินฟาดหัวแล้วบอกว่ากูจะกลับไปหาแม่กูหยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยผมแต่งเอง ในที่สุดแล้วเขาก็ได้ที่นั่งที่อยู่ด้านท้ายของเครื่องที่เป็นจุดแอร์โฮสเตสพักผ่อน เพราะว่าในตอนนั้นน่ะมีแอร์โฮสเตสท่านหนึ่งอ่ะไม่มาพอดี เขาเลยได้นั่งเครื่องบินสมใจอยากและมีบรรดาเหล่าแอร์โฮสเตสเป็นเพื่อน พร้อมจิบน้ำชาชิวๆแล้วพูดในใจว่าการนั่งเครื่องบินเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า ช่วงที่กำลังพูดในใจไม่ถึงไหนเนี่ยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเวลานั้นน่ะเครื่องบินกำลัง landing และมีเสียงวีด ตูมแอร์โฮสเตสเพื่อนที่คุยกันอยู่ดีๆถูกดูดออกจากเครื่องบินต่อหน้าต่อตาแฟนตอนนั้นเขาเหวอจัดๆเข็มขัดนิรภัยก็ถูกกระชากออกมา ความต่างและแรงดันทั้งภายนอกและภายในเครื่องบินทำให้แฟนถูกดูดออกไปด้วยอีกคนภาพสุดท้ายที่เขาเห็นนั้นเขาได้เห็นผู้โดยสารร้องระงมสุดท้ายแล้วเครื่องบินถูกฉีกกระชากและดิ่งลงพื้นและไม่มีผู้รอดชีวิตด้วยผ้าคุ้มครองหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหมดแรงแฟนนั้นกลับรอดชีวิตมาอย่างปาฏิหาริย์โดยจุดที่เขาตกลงมานั้นเป็นกองฟางและแน่นอนครับเขารอดชีวิตเพียงคนเดียวในเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะคุณเกินคนเกินรถไฟก็ตกรางเครื่องบินก็ดิ่งลงพื้นเศร้าพ่อบักปลอบกูไม่เดินทางทางเครื่องบินแล้วรถไฟก็ได้วะเหลืออะไรล่ะครับผมรถบัสนั่นเองดูเป็นตัวเลือกเดียวที่จะเป็นที่พึ่งพาในการเดินทางของเขาจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าหกหก เฟนกำลังนั่งรถบัสอยู่ชิวๆอยู่นั้นเจ้าตัวกำลังบอกว่ามองผ่านหน้าต่างเหมือนพระเอกใน เอ็ม วี และรถกำลังเคลื่อนไปอย่างช้าๆก็มีเสียงโครมคนขับรถบัสหลับในหักพวงมาลัยทางขวาสุดกระแทกรั้วอย่างเต็มแรงจนรถบัสทั้งคันร่วงลงไปสู่แม่น้ำข้างถนนด้วยมวลของรถบัสทำให้รถจมอย่างรวดเร็วแฟนรวบรวมสติว่ายน้ำกลับไปประตูนิรภัยและได้ว่ายน้ำกลับขึ้นมาฝั่งได้ <laughs> เหมือนชิวอะแต่เวลานั้นอ่ะมันไม่ชิวเลยนะนะแฟนกลับรอดชีวิตและมีบาดแผลจากเศษกระจกเล็กน้อยโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมดสี่คนถึงตรงนี้เฟนกลับเริ่มรู้ตัวว่านั่งพาหนะชิ้นไหนที่มีคนขับเนี่ยชิบหายหมดสุดท้ายแล้วก็ต้องซื้อรถมาขับเองเฟนนั้นถอยรถป้ายแดงคิดว่าจะรอดในเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมครับไม่เลยมันยังตามมาอีกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หลังทานข้าวเช้าเสร็จพร้อมที่จะไปสอนดนตรีเด็กๆนั้น เขาได้ขับรถเพื่อจะไปสอนเด็กๆ เขารู้สึกว่าอากาศมันร้อนผิดปกติว่ะ พอขับรถไปสักพัก ควันมาจากไหนไม่รู้ ใช่ฮะ รถของเขาเกิดเครื่องร้อนจัดพร้อมที่จะระเบิดดังต้มแฟนกระโดดหนีออกมาทันและรอดชีวิตออกมาได้ครั้งนี้ พร้อมคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากเหตุสุดวิสัยของเขา เขาเลยตัดสินใจซื้อรถใหม่แม่งอีกคัน <laughs> โอ้ยโอ้ยตาย ก็คงคิดว่ามันจะไม่ระเบิดในครั้งนี้ต่อไป จนกระทั่ง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนแม่งจัดฉากเครื่องร้อนควันไฟ เสียงดังตูม รถของเขานั้นเกิดระเบิดเพียง สาม ปีหลังจากที่ซื้อนั้น แต่เรื่องซวยๆเนี่ยตามติดยังกับเจ้ากรรมนายเวร จะพูดว่าประสบการณ์สูงยังไงไม่รู้ แม่งเหมือนรู้ตัว แฟนขับรถไปที่โล่งๆและกระโดดลงจากรถก่อนเกิดการระเบิดเพียงไม่กี่วินาที รอดชีวิตมาอีกครั้ง ถึงตอนนี้แล้วเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคงเหนื่อย เพราะว่าอีกเสี้ยวเดียวก็เอาชีวิตได้แล้ว แฟนเนี่ยก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์ร้ายๆของเขา จบลงมาเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีจนกระทั่ง ตอนนี้เขาได้เกษียณจากการเป็นครู เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เจ้ากรรมนายเวรเห็นโอกาสในครั้งนี้ ปีชงหรือยังไงไม่รู้ เพราะว่าเหตุการณ์ร้ายๆครั้งนี้เกิดในวันเกิดครบรอบของเขาในวัย หกสิบหก ปีพอดี ในขณะที่ปู่แฟนกำลังเดินไปตลาดเพื่อไปหาของกิน ปู่แฟนนั้นกำลังหยุดยืนอยู่ในริมถนน เมื่อรถหยุดกำลังก้าวเท้านั้น ก็มีเสียงเอียดเหมือนรถดิฟ แต่มันไม่ดิฟ ในเหตุการณ์นั้นรถเมล์ได้ชนแฟนอย่างไม่ทันตั้งตัว ร่างของปู่แฟนนั้นกระเด็นไปหลายสิบเมตร ในตอนนั้นเกิดไทยมุงเกิดขึ้น เจ้าตัวคนขับรถเมล์ก็ทำอะไรไม่ถูก โดยผ่านไปพักใหญ่ๆเนี่ย ปู่แฟนได้สติลุกขึ้นมาและไปโรงพยาบาลเหมือนคนปกติเอา โดยปู่แฟนนั้นมีบาดแผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ณ เวลานี้คุณผู้ชมเป็นปู่แฟนเนี่ยจะทำไงครับผม เป็นผมผมอยู่ห้องเฉยๆอะ ปู่แฟนเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงจนโมโหและตัดสินใจซื้อรถคันที่สาม และเขาได้พูดออกมาว่า I don't give a fuck about life anymore แปลว่าช่างแม่งละชีวิตจะตายเป็นตายหรอวะ แล้วขับรถคันที่สามของเขาและไปที่ที่อยากจะไป เพื่อให้มีความสุขในชีวิต แต่หารู้ไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกำลังยิ้มมุมปากอยู่
แกไม่รอดแน่
เพราะว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขาได้ขับรถเที่ยวภูเขาแห่งหนึ่งในโครเอเชีย ปู่แฟรงค์ขับรถขึ้นเขา และถนนนั้นก็แคบมาก แคบจนถึงขนาดที่ว่าจะเกิดรอยเปล่าวะ ในขณะที่เขาขับรถนั้น เขาได้เห็นโรงแรมที่ตั้งอยู่บนยอดเขาห่างกับเขาไม่ไกลนัก ในระหว่างนั้นก็มีรถบรรทุกที่ไหนไม่รู้คันบักเอกได้แล่นลงมาจากยอดเขา โดยไม่ชะลอเลย บีบแตรให้ปู่แฟรงค์เบียดไปทางขวา จนเขาได้พบเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปนาน ว่าไงคู่หู แรงโน้มถ่วงไง รถของปู่แฟรงค์นั้นลอยลิ่มล่องสู่หน้าผาสูงชันด้านล่าง และเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่นั้น ได้บอกแกว่าถึงเวลาของแกแล้ว ใช่แล้วครับผมด้วยสติของปู่แฟรงค์ กระโดดลงจากรถในเสี้ยวสุดท้ายไปคว้าเอากิ่งไม้จากพุ่มไม้แถวนั้นก่อนห้อยตัวและรอดชีวิตมาอย่างปาฏิหาริย์และรอคอยความช่วยเหลือและรถของเขานั้นได้ดิ่งลงพื้นระเบิดดังตุ้มอีกครั้งและกู้ภัยได้ช่วยชีวิตตัวของเขาและกลับบ้านในท้ายที่สุดหลังจากที่เจ้ากรรมนายเวรพยายามเอาชีวิตของเขาหลายครั้งและรอดชีวิตทุกครั้งสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในปี สองพันสาม ที่ผ่านมาปู่แฟรงค์ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านเหรียญปิดตำนานความซวยของปู่แฟรงค์ในที่สุดหลังจากนั้นเขาก็ถูกเผยแพร่เรื่องราวไปสู่ที่สาธารณะบรรดาเหล่าญาติสนิทมิตรสหายได้ทำตัวห่างจากตัวเขาเพราะมองว่าเป็นตัวซวยรวมถึงผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางของเขาต่างกันพายกเลิกเที่ยวไฟเมื่อรู้ว่าเขาจะเดินทางไปด้วยและได้ทำให้ปู่แฟรงค์ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแต่วงเล่าก็ต้องพูดว่าสิ่งที่แกเจอเนี่ยมันเกิดจากความประมาทของ อ่ายังไงดีล่ะ คนขับพาหนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากปู่แฟรงค์หรอกครับมันเกิดจากความประมาทของคนล้วนๆไม่ว่าจะเป็นพาหนะที่ปู่แฟรงค์เนี่ยนั่งไปด้วยอย่างเครื่องบินรถบัสรวมถึงรถไฟเนี่ยมันเกิดจากคนขับล้วนๆดังนั้นก็ขอฝากด้วยครับว่าชีวิตของคนเราเนี่ยอย่าประมาทในชีวิตเลยฮะ ก็ จบไปแล้วครับเรื่องราวของปู่แฟรงค์ก็ไม่มีอะไรมากครับเพิ่งกลับมากับเหตุการณ์หลายๆเรื่องก็ ตั้งใจที่จะทำละวงเล่ากลับมาทำใหม่ดีกว่าก็รู้สึกมีแรงเล่าอยู่อะจริงเหรอวะ จริงเหรอ อยาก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 ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าก็ขอบมากครับที่ติดตามสามร้อยคนที่อยู่กับผม <laughs> ไม่มีอะไรครับผมเจอกันครับผมคลิปหน้า Goodbye ฮะ